เราจะมาคุยกันต่อที่อีกหนึ่งบริษัทนะคะ คุยกันกับโรงพยาบาลพระราม 9 กันไปแล้ว มาดูกันอีกหนึ่งธุรกิจกันบ้างนะคะ นั่นก็คือ Glocon กันบ้างนะคะ Global Consumer จำกัดมหาชนนะคะว่าผลประกอบการไตรมาส 2 เป็นอย่างไรแนวโน้มช่วงที่เหลือของปีจะเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้คุยกับคุณนพพรภัทรรุจีนะคะ ประธานเจ้าที่บริหารของ Global Consumer จำกัดมหาชน หรือหุ้น Glocon นั่นเอง สวัสดีนะคะ คุณนพพร สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่วันนี้เข้ามาจอยในรายการของเรา เชื่อว่าตอนนี้นักลงทุนคุณผู้ชมก็น่าจะรอฟังอยู่นะคะเพราะขออนุญาตเปิดกันที่คำถามผลประกอบการไตรมาส 2 wrap up ให้ฟังนิดนึงค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับยอดขายไตรมาส 2 ของเราปีนี้นะครับเราปิดไปที่ 497 ล้านนะครับซึ่งจะเติบโตขึ้นประมาณ 27% นะครับเทียบกับ quarter 2 ปีที่แล้วนะครับในส่วนของครึ่งปีเนี่ยครึ่งปีเราปิดที่ปีนี้เราปิดที่ 907 ล้านบาทนะครับซึ่งเติบโตขึ้นมาประมาณ 17% เมื่อเทียบกับครึ่งปีเดียวกันของปีที่แล้ว ส่วนในส่วนเรื่องของกำไรนะครับกำไรก็เป็นที่น่ายินดีนะครับว่า
ค่ะ
quarter 2 ปีนี้นะครับ quarter 2 ปีนี้เราได้ทำกำไรได้ที่ 13.6 ล้านบาท เทียบกับตัว quarter 2 ปีก่อนๆหรืออันอื่นที่ผ่านมาที่เราขาดทุนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรวมผลประกอบการครึ่งปีแล้วเนี่ยตอนนี้เราบวกไปแล้วเราทำกำไรที่ 8 ล้านบาทนะครับซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ 9 ปีนะครับที่โกคอนกลับมาทำกำไรได้นะครับ
ซึ่ง story ของการ turnaround เนี่ยค่อนข้างชัดแหละถ้าอิงจากผลประกอบการถูกไหมคะ
ครับ
แสดงว่าแนวโน้มไตรมาส
ใช่ครับ
3 ไตรมาส 4 นักลงทุนก็น่าจะยิ้มต่อได้ต่อเนื่องไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าปัจจัยบวกของเราตอนนี้คือการ work from home เนี่ยทำให้เกิด demand ในเรื่องของตัวอาหารแช่แข็งของเราซึ่งขายได้ดีมากนะครับเพราะว่า ทางผู้ค้าของเราสั่งเข้าไปแล้วก็ส่งขายในเรื่องของ delivery ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าคนอยู่กับบ้านก็ทานอาหารที่เป็นอาหารแช่แข็งกันนะครับแล้วก็กลุ่มลูกค้าที่เป็นผลไม้อบแห้งซึ่งเราส่งออก 90% เนี่ยตอนนี้ตลาดอเมริกากับยุโรปกลับมาเป็นปกติแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้ยอดส่งออกของเราก็ไม่ได้รับผลกระทบก็ทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นด้วยนะซึ่งทุก business unit เนี่ยเติบโตหมดนะถ้าเราจะเห็น จากตัวผลประกอบการที่ผ่านมานะครับใน quarter 2ส่วนปี ครึ่งปีหลังที่เหลือเนี่ยเราก็ยัง target ไว้ที่ 2,100 ล้านนะครับในแง่ของยอดขายนะครับแล้วก็เรากลับมาบวกแน่นอนนะฮะในทั้งปีของปีนี้นะครับเพราะว่าตัวผลประกอบการครึ่งปีก็เป็นตัวพิสูจน์นะครับว่าเราทำกำไรได้เป็นครั้งแรกในรอบ 9 ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยครึ่งปีหลังเนี่ยเราซึ่งเป็น seasonal ของการขายอยู่แล้วเนี่ยเรามั่นใจว่ายอดขายเราเข้าเป้าที่ 2,100 ล้านซึ่งทำให้ทั้งปีเราก็จะเป็นมีกำไรอย่างแน่นอนครับ
ค่ะกำไรครึ่งปีหลังวางไว้สักเท่าไหร่คะจากยอดขายที่บอกไว้เมื่อสักครู่นี้
กำไรครึ่งปีหลังถ้าดูจากตัวกำไรในแต่ละ quarter ของเราซึ่งไม่มีรายการพิเศษอะไรเนี่ยเราจะทำกำไรได้ประมาณสัก20 ล้านต่อ quarter นะครับเพราะฉะนั้นครึ่งปีหลังเนี่ยเราก็น่าได้อีกประมาณ40 ล้านนะครับ
ค่ะแสดงว่านี่ปีนี้เป็นปีที่เจอวิกฤตโควิด -19 ก็จริงหลายๆบริษัทเนี่ยแย่แต่ว่าในแง่ของ global นี่กลับมา turn around แล้วก็น่าจะโตต่อเนื่องไปสักอีกกี่ปีคะตรงนี้วาง strategy ไว้ยังไง
ในแง่ของการวาง strategy ต่อเนื่องของเราเนี่ยคือปีนี้เนี่ยเราปิดที่ 2,100 ล้านเนี่ยเราจะโตประมาณ
ค่ะ
37% ถ้าเทียบกับปีที่แล้วใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
ใน 3 ปีข้างหน้าเนี่ยเราวางแผนที่จะโตประมาณ 30% ต่อเนื่องนะครับเพราะ
อืม
ปัจจัยหลักๆก็คือว่าณสิ้นปีนี้เนี่ยทาง Glocon เองเนี่ยเราในแง่ของโรงงานอาหารแช่แข็งเนี่ยเราจะย้ายไปอยู่ที่โรงงานแห่งใหม่ซึ่ง capacity เพิ่มขึ้น 3 เท่าของปัจจุบัน
อืม
ซึ่งเราก็จะขยายในแง่ของตัวกำลังผลิตเรื่องของตัวอาหารแช่แข็งแล้วก็เพิ่มลายผลิตในเรื่องของตัวอาหารแช่เย็นซึ่งเราจะเจรจาทางคู่ค้าพันธมิตรทาง
ค่ะ
Modern Trade ของเราก็คือ Convenience Store รายหลักนะครับซึ่งเราเจรจาเรียบร้อยแล้ว พอเราย้ายไปที่ใหม่แล้วเราพร้อมเมื่อไหร่เนี่ยเราสามารถ supply additional ในแง่ของตัวอาหารแช่เย็นเพิ่มขึ้นได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ผลประกอบการปีหน้าของเรานี่อย่างน้อยเนี่ยเราขยายในส่วน frozen food ขึ้นมา3เท่าและบวกอาหารแช่เย็นแล้วก็มี
ค่ะ
plant based ซึ่งเราตอนนี้เรา launch แล้วใน Lotus นะครับแล้วก็เราจะ launch ใน modern trade อื่นๆรวมทั้งตลาดต่างประเทศในแง่ของตัว plant based ready to eat เนี่ยประมาณต้น quarter 4นี้นะครับซึ่งก็จะมาเสริมยอดขายให้เราเพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยใน long term ของเราเองเนี่ยเรายังมองในแง่ของการที่ potential ในการที่จะทำ M&A กับธุรกิจอุตสาหกรรมอาหารเพื่อมาขยายในเรื่องของตัวผลประกอบการเพื่อตอบโจทย์ว่าเราจะไปยังไงให้ได้ที่ 30% ต่อปีใน3ปีข้างหน้าด้วยครับ
อืมค่อนข้างชัดเจนนะคะแล้วก็เห็นภาพการเติบโตนะคะอย่างน้อยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับไตรมาส2ที่ผ่านมาด้วยนะคะที่มีกำไรยังไงมีโอกาสเราคงได้พูดคุยกันเพิ่มเติมอีกวันนี้ขอบคุณคุณนพพรมากๆนะคะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี ค่ะ